เรานวดพื้นฐานขาเสร็จแล้วนะ
งอขาไม่ได้
ประหยัดเวลานะครับ
โทษครับ
ให้เข้าใจว่าเรานวดพื้นฐานขาของเส้นในกับเส้นนอก แล้วก็ถีบขาด้านในนะครับแล้วก็เปิดประตูลม นะครับเสร็จแล้วเราก็ไล่มาเลยนะฮะ ถ้าเอาตามตำราในชีตมันจะมีทั้งหมด9จุดด้วยกัน จุดข้างในนะจุดข้างในจะมี2นะครับตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ก็จะมี1นะฮะ ก็เป็น3ข้างนอกมี2ก็เป็น5ใช่ไหมฮะ ใช่ไหมตามชีตอ่ะ
ตรงกลางหนึ่ง
ตรงนี้ก็จะมี3จุดก็คือใต้ จุดน้ำเต้าตก3จุดนะครับแล้วก็ตรงนี้จุดหนึ่งเป็น9จุด9จุดพอดี นะครับ วิธีการลงก็คือ ขาด้านในเราก็ทำนี้เลย กดเหมือนเมื่อกี้เนี่ยนะครับ กดไปนะครับสองจุดร่วมกันเลยนะ ตรงนี้ กดขึ้นลง
กดขึ้นลง
นะแล้วกดตรงนี้ลงมาหาเข่าไม่ได้กดนี้ขึ้นลงนะ แล้วก็หน้าขาเนี่ย อีกหนึ่งจุด แต่เราก็ไม่ได้นวดเป็นจุดนะเรานวดเส้นนี้เลยฮะทั้งเส้น ใช่ไหมเหมือนหนึ่งนี่หมายถึงว่า คุณต้องนวดอย่างนี้เลยนะครับ โดยนวดจากนี้เข้าหาเข่า เราจะใช้เข่าก็ได้นะครับวาง ไล่ลงไปนะครับ ไล่ลงไป การกดตรงนี้มันจะทำให้สมมติว่าคนที่
ตึง
ตึงตรงนี้แล้วมัน ขาเหยียดไม่ได้เนี่ยมันจะทำให้ตรงนี้ มันยืดขึ้นเพราะเรากดนะ ไล่ลงไป อันนี้คือจุดที่หนึ่งที่อยู่หน้าขานะแต่ว่าเรากดยาวไปเลยก็ได้นะครับไม่ใช่กดจุดที่จุดเดียว นะครับไล่ลงไป จนกว่าจะนิ่มนะ แล้วก็
แข็งตึงเลยนะ
ใช่ แล้วก็ ตรงนี้จุดที่สองและจุดที่อยู่ด้านนอกอีกสองจุด เราใช้เข่าก็ได้หรือใช้นิ้วก็ได้นะฮะ พลิกลงไปแล้วก็ใช้เข่าดัน
อาจารย์
โดด
ไม่ได้กดนิ่งๆนะอาจารย์กดแล้วอาจารย์
เปิดไปนิดหนึ่งขามันตก นะฮะ
กดนิ่งๆหรือว่ากดแล้วลากลงหัวเข่า
กดไม่ใช่ลากครับกดแล้วดันลงล่าง
นิ่งๆดันลงใช่ไหมคะ
ใช่ถ้าลากคืออย่างนี้อันนี้คือถู
อาจารย์พูด
แต่ว่าคือกดให้นิ่งก่อน
แล้วดันไป
กดให้นิ่งก่อนแล้วดันนิดนึง
เรื่อยๆ
กดดันกดดันนะฮะ ก็ของรอบ เป็นไร
เจ็บ
เจ็บ
มัน
เสร็จแล้วนะครับ กดจุดน้ำตาตกนะฮะ3จุด ตรงนี้
กดแล้วดันขึ้น
คือถ้าคนเป็นมากๆเนี่ยนวดครั้งเดียวมันก็ไม่หายแต่ว่ามันจะดีขึ้น
กดแล้วดันเข้าเข่าใช่ไหมคะ
ใช่เหมือนอันแรกอะนะครับอันแรกนะ3
ใช่
จุด นะเสร็จแล้วก็กดจุดที่9ก็คือ จุดหน้าข้อบา
เป็นกระดาษ
นะคือการพลิกขาเข้าไปอย่างนี้ เราจะได้กดตรงนี้ในแนวดิ่งได้โดยที่ไม่โดนกระดูก ถ้าเราไม่พลิกขาใช่ไหมมันก็จะกดโดนกระดูก ต้องพลิกไปก่อน นะเป็นไง นะครับ เสร็จแล้วอาจจะนวดเส้นหน้าแข้งก็ได้นะเสริมอีกนิดนึง นะครับเส้นหน้าแข้ง เสร็จแล้วนะครับ ก็จะนวดด้านหลังด้วยนะครับโดยการนอนคว่ำ เราจะเห็นว่ามีทั้งหมด3 จุดใช่ไหม
จ้ะ
คือจุดที่1ตรงนี้กล้ามเนื้อแฮมสตริง มันก็จะมีผลกล้ามเนื้อแฮมสตริงเป็นตัวช่วย ในการงอเข่า เพราะว่ามันมีกล้ามเนื้อที่ยึดตรงนี้กับตรงนี้ ใช่ไหมฮะถ้ามันตึงมากๆมันจะเหยียดเข่าไม่ออก นะครับ
กล้ามเนื้อ